สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัคร Account Facebook กันนะครับ ก่อนอื่น สิ่งจำเป็นที่จะต้องมีก่อนคือ Email Address ครับ เราจะมาสมัคร Email Address กันก่อนเลยนะครับ ไปที่เบราว์เซอร์ครับ Google Chrome ในส่วนของตัว Email Address นี้ผมขอใช้เป็น Gmail นะครับ นี่ครับ ก็หน้าตาแบบนี้ ให้เราคลิกที่สร้างบัญชีครับ ต่อมาก็จะมีช่องให้กรอกข้อมูล ในส่วนของชื่อนามสกุลนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นชื่อนามสกุลจริงนะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นชื่อสมมุติก่อนละกันอันนี้คืออีเมลที่เราจะสร้างนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ เราไม่ควรตั้งรหัสผ่านที่ง่ายเกินไป เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะถ้าเกิดตั้งง่ายเกินไป เราอาจจะโดนแฮ็กข้อมูลได้นะครับเมื่อเสร็จแล้วให้เราตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ เมื่อแน่ใจแล้วให้เราคลิกที่ยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการนะครับ คลิกขั้นตอนถัดไปครับ ต่อมาจะเป็นการยืนยันบัญชีของเรานะครับ ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ ก่อนอื่นเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นประเทศไทยก่อนนะครับ เสร็จแล้วคลิกทำต่อครับ รอสักครู่นะครับ ข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส ก็จะเข้าไปเข้าที่โทรศัพท์ของเรานะครับ อันนี้คือการสร้างโปรไฟล์ของ Email Address นะครับ อันนี้เราไว้ก่อน โอเคครับ ได้อีเมลมาแล้ว ต่อไปเราไปสมัคร Account Facebook เลยดีกว่าครับ เข้ามา Facebook นะครับ ก็จะเห็น ช่องให้กรอกข้อมูล โอเค มากรอกข้อมูลกันเลย ตรงนี้นะครับ ชื่อจริงนามสกุลของ Facebook แนะนำให้ใช้เป็นชื่อจริงนะครับผม แต่ผมจะใช้เป็นชื่อสมมุติก่อนแล้วกัน อันนี้กรอกอีเมลที่เราทำการสมัครเสร็จเมื่อกี้นะครับ สร้างรหัสผ่านนะครับ ตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับ ถ้าแน่ใจแล้วให้คลิกที่สมัครใช้งานครับ ต่อมานะครับ ขั้นที่หนึ่ง คือการเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็ มีเป็น มีเพื่อนดังนี้นะครับ คนที่เราอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จัก แต่อันนี้เรากด ข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าเพราะว่าการเพิ่มเพื่อนสามารถ เพิ่มภายหลังได้ คลิกถัดไปครับ ขั้นนี้นะครับ เป็นการ ค้นหาเพื่อนจากอีเมลของเรานะครับ อันนี้เรากดข้ามไปก่อน ขั้นกรอกข้อมูล เมืองปัจจุบัน บ้านเกิด แล้วก็ใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกถัดไป ส่วนนี้คือเพื่อน เพื่อนที่เราอาจรู้จัก ข้ามไปก่อน ขั้นที่สี่นะครับ เพิ่มรูปภาพประจำตัว เป็นการ ใส่รูปภาพโปรไฟล์ของเรา คลิกที่เพิ่มรูปภาพครับ เลือกรูปที่เราจะมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ ผมขอเลือกรูป แมวแล้วกันครับ เสร็จแล้วให้คลิกถัดไปครับ นี่ครับก็จะเป็น หน้าแรก ของ Facebook เรานะครับ อันนี้จะเป็น โปรไฟล์ของเรานะครับ ขั้นแรกผม ขอเพิ่มรูปภาพหน้าปกก่อนแล้วกัน คลิกนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพ ในส่วน รูปภาพหน้าปกนะครับ เราสามารถลากเพื่อปรับตำแหน่งได้นะครับ เสร็จแล้วคลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลง ได้แล้วนะครับ รูปภาพหน้าปก ต่อมา ดูตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายนี้ จะเป็นกีฬาเพลงภาพยนตร์ เราก็เข้าไปเลือกได้เลยครับ คุณชอบทีมอะไร ก็แสดงสโมสรหรือทีมชาติที่เกี่ยวเกี่ยวกับกีฬานะครับ ถ้าเราชอบอันไหนเราก็คลิกถูกใจนะครับ โอเค กลับมาที่โปรไฟล์ของเรา เพลงครับ ก็แสดงนักร้องศิลปินหรือวงต่างๆนะครับ บอดี้สแลม ต่อมาภาพยนตร์ครับ อันนี้เขาจะถามว่าคุณได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้หรือยัง ใช่ครับ ก็จะมาอยู่ในโปรไฟล์ของเรา รายการโทรทัศน์ อันสุดท้ายครับ หนังสือ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ใส่หมดแล้ว ในส่วนนี้ก็จะเป็นคนที่เราอาจรู้จักนะครับ มีให้มาเพิ่มเพื่อน อันนี้เราเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนใน Facebook เราเลยนะครับ เราจะทำการเพิ่มเพื่อนนะครับ โดยคลิกตรงนี้ที่ช่องค้นหานี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อค้นหา เราก็ กดเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ เพิ่มเป็นเพื่อน เสร็จแล้วเราก็รอ เพื่อนกดยอมรับ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ เพื่อนกดยอมรับแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาดู การสร้างกลุ่มนะครับ การสร้างกลุ่มใน Facebook จะอยู่ทางด้านซ้ายของหน้าแรกนะครับ ลงมาข้างล่าง เห็นกลุ่ม คลิกที่สร้างกลุ่มครับ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อกลุ่มได้เลย กลุ่มรูปสวยๆ สมาชิกนะครับ เราก็ ดึงสมาชิก ที่เป็นเพื่อนของเรามาอยู่ในกลุ่มได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ความเป็นส่วนตัว กลุ่ม เราสามารถตั้งเป็นกลุ่มสาธารณะ กลุ่มปิด หรือกลุ่มลับ ก็ได้นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น กลุ่ม สาธารณะแล้วกัน เสร็จแล้วคลิกสร้างครับ เลือกไอคอนของกลุ่มเรานะครับ กลุ่มรูปสวยๆ โอเคครับ อันนี้ จะเป็นกลุ่มของเรานะครับ ใส่รูปกลุ่มก่อน อัปโหลดรูปภาพนะครับ คลิกเลือกรูปภาพ บันทึกครับ กลับมาที่โปรไฟล์ของเรานะครับ เรามาดู การโพสต์กันบ้าง การโพสต์ จะ ตั้งเป็นให้ ต้องการให้ บุคคลเห็นโพสต์ของคุณ อันนี้คือจะจะเป็นเพื่อน เฉพาะเพื่อนที่เห็นโพสต์เรา หรือว่าจะเป็นสาธารณะ สาธารณะหมายถึง ทุกๆคนสามารถเห็นโพสต์ของเราได้ ในส่วนนี้ผมตั้งเป็นสาธารณะแล้วกันครับ เรามาลองทำการโพสต์กันเลย เสร็จแล้วเราจะเห็น แถบด้านล่างนะครับ อันแรกคือการแท็ก การแท็กว่า อยู่กับใครบ้าง หรือว่าต้องการ ติดแท็กใครนะครับ เช่น นี่นะครับ ต่อมาคือการตั้งวันที่และเวลาของโพสต์ ต่อมา อันนี้คือการ เพิ่มสถานที่ ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ ในส่วนนี้ ผู้ใช้ Facebook ได้ใช้งานส่วนนี้ กันเยอะนะครับ อันนี้ไว้ก่อน ต่อมาเพิ่มรูปภาพ ในโพสต์นี้เราสามารถจะเพิ่มรูปภาพ ได้นะครับ เลือกรูป แต่ อันนี้เก็บไปก่อน อันสุดท้าย เพิ่มสิ่งที่กำลังทำหรือกำลังรู้สึกนะครับ จะมีหลายอย่าง เช่น รู้สึก กำลังดู กำลังอ่าน หรือกำลังเดินทางไปที่ ผมเลือกเป็นรู้สึกแล้วกัน นี่นะครับ จะมี มากมาย ผมเอาเป็นรู้สึกร้อนแล้วกัน นี่นะครับ วันนี้ร้อนมาก รู้สึกร้อน แล้วก็แท็กเพื่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการโพสต์ได้เลยครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูการกดไลค์หรือกดถูกใจนะครับ เข้าไปที่เพื่อนของเรา การกดไลค์หรือกดถูกใจใน Facebook นะครับ ในการกดไลค์นี้เราไม่ควรกดเร็วเกินไปหรือกดกดเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราโดนบล็อก โดนบล็อกไลค์ได้นะครับ การกดไลค์นี้ก็ใน Facebook นี้การกดไลค์ก็จะมีคีย์ลัดเหมือนกันนะครับ คีย์ลัดการกดไลค์ก็คือตัว L ครับ ตัว L เป็นการกดไลค์หรือถูกใจนั่นเอง ส่วนอีกสองอย่างก็คือตัว J กับตัว K ครับ ตัว J ก็คือการเลื่อนโพสต์ทีละโพสต์ โดยจากเลื่อนจากบนลงไปล่าง ส่วนตัว K เป็นการเลื่อนโพสต์ทีละโพสต์จากล่างลงขึ้นบน การคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้โพสต์หรือใต้รูปของเพื่อน เราสามารถคอมเมนต์ด้วยพิมพ์เป็นข้อความหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นได้ด้วยสติกเกอร์ก็ได้นะครับ สติกเกอร์นี้เราสามารถโหลดได้นะครับ โหลดฟรี เข้ามาเลือกครับ แล้วก็กดฟรีครับ เสร็จแล้วก็จะได้สติกเกอร์ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้สติกเกอร์มา นี่นะครับ คอมเมนต์ ต่อมามากลับมาที่หน้าแรกของเรา ต่อมาเราจะ ลองใช้แอปนะครับ แอปพลิเคชัน เราจะดูว่า มีใครมา มาดู Facebook เราบ้าง มาดูโปรไฟล์เราบ้างนะครับ ให้เราพิมพ์ตรงช่องค้นหา พิมพ์ดังนี้ครับ Social Addict แล้วก็คลิกเข้าไปครับ ตัวนี้จะเป็นการดูว่า ใครที่เข้ามาดู โปรไฟล์เรามากที่สุด ตรงนี้แล้ว คลิกตกลงครับ จะมีระยะเวลาให้เลือกคือ หนึ่งวัน หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน หนึ่งปี หรือ ตลอดเวลาครับ ตรงนี้เรา ดูที่ หนึ่งสัปดาห์ คลิก นี่แหละครับ ปกติถ้าเพื่อนเยอะจะมี ห้าสิบ อันดับนะครับ แต่ตอนนี้เรามีเพื่อนคนเดียวเลย มีขึ้นแค่คนเดียวอยู่ โอเคครับ มาดูที่หน้าแรก ตรงนี้ นี่คือเพื่อนมากดไลค์ให้เราในโปรไฟล์นะครับ ครับ ตรงนี้ คนที่ เราอาจรู้จักนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนให้เรา ก็จะมี เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็เช่นกัน คนที่เราอาจรู้จัก ตรงนี้จะเป็น ช่องแชทหรือช่องสนทนานะครับ ต่อมา เรามา ทำการอัปโหลดรูปภาพ กันนะครับ คลิกที่รูปภาพ คลิกที่สร้างอัลบั้มครับ เลือกรูปมา ตรงนี้ตั้งชื่ออัลบั้มนะครับ เสร็จแล้วให้คลิกที่โพสต์รูปภาพ นี่ครับเราก็จะได้ อัลบั้มรูปมา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้คลิปหน้าผมจะหาอะไรสนุกๆมา ใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ